สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครั้งนี้นะครับเราก็จะไปตามหานกสวยๆกันที่บ่อภูผาพลนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ กับท่านที่สนใจนะครับจะเข้ามาถ่ายนกครับ ก็สามารถสอบถามที่เพจ Facebook ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลได้เลยครับผม นกตัวแรกที่ออกมาต้อนรับเรานะครับ เขาคือเจ้านกเขนน้อยไซบีเรียนะครับ ก็จะเจอเขาหลายๆครั้งนะครับ แล้วเราก็ได้เจอเขานะครับ นกแซวสวรรค์หัวดำนะครับ ก็หาจังหวะถ่ายไม่ค่อยได้ครับ เขามาหลายรอบเหมือนกันครับ ก็มีนกจับแมลงจุกดำก็มาครับ ตัวเมียมาแค่รอบเดียวครับผม แต่ที่เป็นสิ่งประทับใจของเรานะครับ เขาก็คือนกจับแมลงสีฟ้าอกดำนะครับ เป็นนกชนิดใหม่ของพวกเรานะครับ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังถ่ายนกตัวอื่นอยู่นะครับ เขาก็ลงมาที่บ่อนะครับ ให้เราถ่ายรูปแบบเต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มคาราเบลเลยครับ มีความสุขนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ได้เจอนกใหม่ ได้เจอนกสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ทำให้อุ่นใจเย็นใจนะครับ นั่งถ่ายนกกันแบบมีความสุขมากครับผม เราก็บันทึกวิดีโอบันทึกภาพถ่ายกันมาแบบเมมเต็มกันทุกคนนะครับผม ก็เป็นนกใหม่ เป็นนกสวยๆนะครับ ก็ต้องถ่ายมาให้เต็มพิกัดเลยครับ พวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์มาโน่นะครับ แล้วก็กลุ่มถ่ายนกของสุโขทัยนะครับ เบิร์ดดิ้งสุโขทัยครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลนะครับ ที่ร่วมกันจัดทำบ่อนกไว้ให้พวกเราได้ถ่ายนกสวยๆกันแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อนกที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของพวกเรานะครับ ดีใจมากเลยครับที่มีบ่อนกใกล้ๆบ้านนะครับ แล้วก็มีนกสวยๆนกใหม่ๆให้เราได้ถ่ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ เราได้เจอกับเจ้านกจับแมลงตะโพกเหลืองนะครับ ครั้งนี้นะครับเขามาทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับ โดยเริ่มจากเจ้าตัวเมียนะครับ เขาก็มาบ่อยมากกว่าเจ้าตัวผู้นะครับ ตัวเมียถือว่ามาเกือบทั้งวันนะครับ แต่เจ้าตัวผู้มา สามสี่ รอบนะครับ แต่รอบสุดท้ายเขามานานนะครับ มายืนให้เราถ่ายรูป มาลงเล่นน้ำให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ จัดภาพถ่ายจับวิดีโอกันแบบเต็มคาราเบลเหมือนเช่นเคยครับ เห็นนกสวยๆแบบนี้นะครับ สีสันสดใสแบบนี้นะครับ มีความสุขแล้วก็ประทับใจสุดๆไปเลยครับ สำหรับเจ้านกจับแมลงตะโพกเหลืองนะครับก็สามารถเจอเขาได้หลายๆที่นะครับในช่วงที่เขาอพยพมาและอพยพกลับแบบนี้นะครับ แต่พวกเราเจอที่ใดนะครับก็ต้องถ่ายมาแบบเยอะๆทุกครั้งครับด้วยสีสันสดใสสีสันอันสวยงามแบบนี้ครับห้ามใจไม่ได้ครับถ้าจะถ่ายน้อยๆนะครับถ่ายไว้ให้เยอะไว้ก่อนครับ เจ้านกกินแมลงอกเหลืองนะครับเขาก็จะมากันเป็นฝูงๆนะครับมาลงกินน้ำนะครับก็สร้างความประทับใจให้เราได้ทุกครั้งครับเพราะว่าเขามาทั้งวันนะครับ เจ้านกกินแมลงอกส้มท้องขาวนะครับครั้งนี้เราก็โชคดีนะครับได้เจอเขาทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับเขาลงมาดื่มน้ำลงมากินน้ำกันที่บ่อนะครับก็เป็นนก สีสันสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ ดีใจทุกครั้งนะครับที่ได้เจอนกสีสันสวยงามแบบนี้ครับ เจ้านกกระจี๊ดนะครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักครับผมก็ไม่ค่อยแยกไม่ออกนะครับว่าเป็นนกกระจี๊ดชนิดใดนะครับแต่เขามีความน่ารักตลอดครับต้องถ่ายให้ได้ครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักครับ เจ้านกปรอดสวนนะครับที่นี่ก็มีนกปรอดอยู่หลายชนิดนะครับนกปรอดสวนนกปรอดเหลืองหัวจุกนะครับนกปรอดคอลายนกปรอดทองนะครับเขาก็ถือว่าเป็น ปรอดสี่ชนิดนะครับที่สร้างความประทับใจให้เรานะครับทำให้บ่อนกที่นะครับไม่มีเหงานะครับมีเขาเจ้านกปรอดสี่ชนิดนี้นะครับ แวะเวียนมาดื่มน้ำมาเล่นน้ำมากินน้ำนะครับสร้างความเพลิดเพลินให้เราได้ตลอดเวลานะครับทำให้ เสียงนกหรือว่าภาพนกนะครับไม่เลือนหายไปจากบ่อนะครับ ตัวนั้นไปตัวนี้มานะครับตลอดเวลานะครับ และเจ้านกปรอดชนิดต่างๆนี้นะครับก็เป็นนกที่ เป็นนกที่มีผมมีความชอบเป็นส่วนตัวนะครับเจ้านกปรอดคอลายเจ้านกปรอดทองเนี่ยนะครับเขามีลักษณะที่สวยงามมากนะครับ ก็ตามด้วยเจ้านกเขาใหญ่นะครับก็แวะมาให้เราได้ถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับเจ้านกอีแพดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นนักเลงประจำบ่อนะครับ นกกางเขนดงนะครับก็เจอทั้งตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็ มีเหยี่ยวนกเขาชิคานะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่ได้เจอเหยี่ยวนกเขาชิคาลงมาดื่มน้ำให้เราได้ถ่ายรูปแบบใกล้ๆแบบนี้นะครับ ตอนแรกนะครับเขาเกาะอยู่บนต้นไม้สูงๆก็ถ่ายยากนะครับ แต่โชคดีนะครับที่เขาลงมาให้เราถ่ายรูปแบบใกล้ๆนะครับ ดีใจมากเลยครับที่ได้เจอและได้ถ่ายรูปแบบใกล้ๆแบบนี้ครับ ครับสำหรับทริปถ่ายนกบ่อภูผาพลนะครับ ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลนะครับของเรานะครับ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์บรรโนนะครับ กลุ่มเบิร์ดดิ้งสุโขทัยนะครับ และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลนะครับ ขอบคุณมากครับผม